อ๋อ
โอ้แต่ว่าคลิปเต็มมันคลิปมีคลิปคักกว่านี้ลุงหนวดเด้ มีคลิปเต็มที่พี่น้องเพิ่นถ่ายมาให้เบิ่งคักกว่านี้อีก
อื
อาจสิเห็นตอนยุบตอนหยังเลย
ม มันหน้าดินบ่หรือว่าเป็นตึกเนี่ย
บุบ อ่าหน้าดิน <laughs> กินตุยแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีกันเบิดกุสู่สุคนพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศพี่น้องเนาะ อ่ะช่วงแลงๆพี่น้องเอ้ยพาพี่พาน้องมาชมเพื่อนซานของน้อง พันอีกรอบหนึง พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ <coughs> ถือว่าแล้วเนาะทางอันหน้าพี่น้องเอ้ยเดือแต่ทางอัน
กั้นห้อง
เอ่อกั้นห้อง พี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนสิไปก็ ป้า ลุงหนวดเห็นแล้วบ่
หึ
อันข่าวนะ
ข่าวหยังน่ะ
ข่าวแผ่นดินยุบอยู่ฝั่งไทยนะ
ยังเลย
ยังบ่เห็นเนาะ
ยัง
อืมพี่น้องเอ้ย
อืม
คือว่าอยู่หน้าโรงพยาบาลนี่หยังนะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามันบ่มีสัญญาณตอนนี้
อื
แต่ว่ามันค้างใน TikTok ข้อยอยู่
ม
เดี๋ยว
ไหน
เดี๋ยวเด้อแป๊บนะ เออ
อ๋อ
โอ้แต่ว่าคลิปเต็มมันคลิปมีคลิปคักกว่านี้ลุงหนวดเด้ มีคลิปเต็มที่พี่น้องเพิ่นถ่ายมาให้เบิ่งคักกว่านี้อีก
อื
อาจสิเห็นตอนยุบตอนหยังเลย
ม มันหน้าดินบ่หรือว่าเป็นตึกเนี่ย
บุบ อ่าหน้าดิน หน้าดิน
อ๋อคือยุบลงซั่นเนาะ
นี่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 เห็นบ่เห็นบ่ อันนี้รถรถนี่แม่นบ่แม่นรถแม่นรถเจ้าหน้าที่บ่หรือว่ารถผู้ใดเนาะ คือว่าเบิ่งเบิ่ง มันบ่มีสัญญาณบ่ยาวก็ อ่านอ่านแล้วก็ลืมนะพี่น้อง
อ๋อยันรถพนักงานเพิ่นนี่แหละ
ฮู้แต่ว่า เป็นลักษณะเป็นอยู่โรงพยาบาลสถานีตำรวจบ่ หรือว่า
หรือว่ากำลังก่อสร้างบ่หรือว่าแบบใด
เอ่อ ฮะ
กำลังก่อสร้างบ่
บ่บ่บ่ตั้งดินยุบนี่นี่เห็นบ่เพิ่นกำลัง
อ๋อ
บ่
มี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 การสูญเสียหยังบ่
นี่นี่นี่ บ่บ่ ปลอดภัยเนาะปลอดภัยเบิด
อ๋อโชคดีไปเนาะ
เออ ค่อยค่อยนอนเบิ่งคลิปอันนี้นะอันออกไปมื้อเว้นนี่จังว่า เสือบไปนะ
อื
เออแต่บ่มีสัญญาณเนาะเดี๋ยวเราออกไป
ม
เจ้าจั่งเบิ่ง มันมีอยู่นะ
เออโลกเราเนาะเปลี่ยนแปลงไปเลย
แต่อยู่ฝั่งไทยคือว่าหน้าโรงบาลบ่หรือว่าสถานีอิหยังสักอย่างนี่แหละ
หน้าโรงบาลติ หมวกยังบ่ได้เห็นเพราะว่า
นี่ๆลุงหนวด
ไส ที่เต็มบ่เนี่ย
ยังบ่เต็มปานใด เอาไงไง
อืม
นี่นี่นี่สถานีการหลุมยุบเนาะสภาพโอ้ สภาพ ล่าสุดหน้าโรงพยาบาล
โรงพยาบาลเขตใด
จังหวะ
มันบ่ค่อยเห็นพี่น้องมันอันน่ะมันเหลื่อม
นี่นี่พี่น้อง
จอเหลื่อมเออ
เป็นข่าวดังเลยตอนนี้
อืม
นี่
ใต้ดินแบบลึกหน้าดินลงไปเลยเนาะ
หน้าดินเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสียงนี้ก่อนเด้อ
อ๋อ อืมมันเกิดจากหยังเนาะ
เกิดจากดินยุบโอ้บ่เห็นเนาะลุงเอ้ย
บ่มีสัญญาณ
อันที่คลิปคลิปเต็มนะ
มันบ่มีสัญญาณมันมันบ่ มันเลื่อนบ่ได้บ่มีมันบ่เสถียรเด้
ข้อยได้เห็นข้อยได้เบิ่งคลิปเต็มก่อนมันสิ ก่อนมันสิยุบพู้นใด
อ๋อ
เห็นแบบกับตาเลยนี่นี่นี่อันนี้ก็แม่นนี่อันนี้ก็แม่นนี่นี่ก่อนก่อนก่อนสิเกิด
ภาพแบบ
ก่อนก่อนสิยุบนี่ อันนี้คือสภาพดินตอนนั้นตอนที่ยุบเด้อนี่
อืม
นี่เด้ได้เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่มันสิยุบนะ นั่นๆๆเห็นบ่ล่ะ
โอ้
ยังดีแต่ว่ารถ มันสิมีรถอยู่สามคันบ่คือสี่คันนี่แหละลุงเอ้ย ที่ อ่า จอดอยู่บริเวณนั้นแต่ว่ารอดทุกคัน อันคันที่ว่าเอาอันอันเพิ่นเอิ้นหยังเอาเอาเครนยกเอานั้น
เออ
บุดวิดเลย
กำลัง ก็ว้าว
บ่บ่บ่รุบลงไป
อื
อ๋อ
มโชคดีเนาะ
เดี๋ยวออกไปเจ้าจึงเบิ่งเนาะเอากะปลอดแต่เบิ่งในข่าวว่าบ่มีไผได้รับบาดเจ็บเนาะกะโอ้ยพี่น้องเอ้ยให้ปลอดภัยเบิดกุสู่ทุกคนเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเอ้ย ให้อยู่ดีมีแรงเบิดกุสู่ทุกคนให้รอดปลอดภัยจากอ่า
อ่า
เกิดอุบัติเหตุจากแผ่นดินยุบ
ภัยธรรมชาติเนาะ
แม่น
ถือว่าภัยธรรมชาติ
ความความคิดบ่ยาวน่ะน่าจะเกิดจากการก่อสร้างตรงเลย อ่ะเพราะว่าดินดินอาจจะเป็นจากก่อสร้างที่ที่เพิ่นเพิ่นสร้างโรงพยาบาลแล้วสร้างตึก ส่วนมากดินยุบนี่เกิดจากตึกทั้งนั้น
แม่น
พี่น้องตึกหลาย
ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดอันว่าเพิ่นเอิ้นหยังนะขุด
ๆว่าเพิ่นถ่ายแทงๆๆลงไปแล้วก็
แม่น
ดินมันยุบน้ำมันเซาะมันเซาะไปแล้วว่าความคิดบ่ยาว เพราะว่าเว้ากันตรงๆนะพี่น้องเพราะว่าอยู่ลาวเรามันบ่ค่อยมีตึกก็คือบ่เห็น บ่เห็นนะบ่มีในบ้านเรา เพราะว่ามันบ่มีมันบ่ค่อยมีตึกถล่มเด้เนาะอยู่พู้นบัด ร้อยสั้น สองร้อยสั้น
เทื่อตึก ชั้นใต้ดินก็มี
แม่น ยุบ ป่านนี้น่ะ เจาะบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเจาะทั้งหลุมทั้งดินทั้งล่างทั้งหลุมนะ บัดนี้บ่ยาวคิดว่ามัน
น้ำที่มันออกบ่อบ่จักทางไป
อ่าแม่น น้ำฝนตกฝนหยังบ่จักทางไปน่ะมัน มันกัดมันเซาะพี่น้องบ่ยาวคิดว่าจั่งซั้นเนาะ อ่า อ่าแต่ว่าแสดงว่าลุงหนวดยังตกข่าวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ ยังยังก็ยังทันได้เห็นอยู่
เออลุงหนวดตกข่าวเดี๋ยวกลับออกไปเบิ่งเจ้าสิป๊อบ่ซั่นเนาะ เอาอะไรก็ปลอดภัยเบิดคู่สู่ทุกคนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ยาวก็หาสิ
เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องฝั่งไทยเราเนาะ
เอ่อเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเอ้ยพี่น้องฝั่งไทยคือเก่า เนาะประสบอ่า ดินยุบ พี่น้องเอ้ยเนาะแบบ อ๋อเห็นคักเห็นแน่ได้แบบกล้องนะวะ ถือว่าเพราะว่าเว้าขอโทษนะพี่น้องเพราะว่าถนนฝั่งไทยเพิ่นนี่มีกล้องทุกจุด
กล้องวงจรทุกมุมเนาะ
แม่นทุกมุมเห็นเห็นเห็น
ทุกเหตุการณ์เนาะ
เห็นทุกเหตุการณ์เนาะ ไปสามีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้แต่ป่านนี้บ่ทั้งบ่ยาวสิเข้าไปเบิ่งเรือนซานของ น้องพันธุ์อีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็กำลัง อ่า จะว่าจั่งใด
กั้นห้องบ่ยาว
กันห้องเนาะมาลุงจะละลายเลย
โดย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 สบายดีเด้อเนาะ
เอ่อ มาดีเด้อเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยขึ้นไปเบิ่งนำกันมีหนังเค็ม ไปผากเพิ่นตอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ต่อ
<laughs> ใกล้สิได้เมื่อแล้วเนาะ ครับ เรียบร้อยเนาะทางหน้าพี่น้องเอ้ย ฮ่าเตอตำยังน้องพัน เอา <laughs> แกงปลา
แกงป่า
ไปได้ปลาไม่ใช่ละ ฮะ
เอาก็เคยยังไม่
ฮะ
เคยยังไม่ทันเรียนเพื่อน
บ่เป็นหยังโอ้ปลายังเนาะ
ปลาปลาเค็ง
ฮะ
ปลาเค็ง
เบิ่ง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 ไม่ว่าเบิ่งเด้อ โอ้ยไปได้มาได้ใช่นะ ตำต่ำต่ำเสียงดังสั่นหวั่นไหวอยู่พี่น้องเอ้ยเคลื่อนนี่ ใช่ ปลายัง
ปลากระดาษ
ปลาที่มันให้ปลาแดกบ่
โดย
อ๋อคักเลยนี่ไปเอามาใช้
เอามาแต่ทงนา
ชื่อบ่
โดย
เท่าไหร่นี่
ทงประมาณห้าพันหรือสิบพันนี่แหละ
ชื่ออยู่ใช้น้อง
อยู่ไตเห็นเด้
เบิดแล้วบ่
บ่ฮู้ได้ถังพอตู้เพิ่นชื่อ
โอ้ประตูเบิดแล้วบ่ตู้ เบิดแล้วบ่ปลานี่ เออพอได้กับข้าวให้สร้างกินเนาะ เออพี่น้องเอ้ย
นี่ก็คอไว้เด้
อ๋อ ผู้เพิ่นมีต้นมีดีได้เนาะ
โดย
อืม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  เอา เอาเราเอาได้อันนี้ <laughs> หนังเค็ม
โดยขอบใจละลายเด้อ
เอาไว้จี้ยำกินเด่น เนาะ ปลากระเลิดโอ้คักเด้นี่แซ่บเด้นี่เฮ็ดปลาแดกก็แซ่บคือหยังปลานี่นะ
โดย
เออ คักๆๆๆ
ตัวครับ
เจ้าสิเฮ็ดในแกงหรือว่าอุ เจ้าคือบ่อุเอา บ่เป็นบ่ใช้น้ำน้อยๆนั่นน่ะ ใช้น้ำน้อยๆ แล้วก็ ใช้น้ำน้อยๆใส่ผักอีตู่นะนาง
ผักอีตู
ผักนางตู่ บ่มีบ่
มี
เออ ใส่ ผักบัวหน่อยหนึ่งหากบ่มีแล้วก็บ่ใส่ใส่น้ำน้อยๆแต่แล้วแต่เจ้าดอกไอ้แนะนำซื่อ
แกงเอา
แกงเอาก็ได้แซ่บคือกัน
<laughs> ทางประตูเพิ่นมัก นั่น
เรามักซดน้ำบ่โอ
โดย
้ อืม เสียงเพิ่นตำมันคับเบิดพี่น้องเอ้ยต่ำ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 เนาะ
โดย
ระวังไก่กินนะระวังไก่กินนะ เอา ปรุงปรุงด้วยน้องพันธุ์พี่น้องเอ้ยเนาะ ปรุงปรุงปรุงรสปรุงรส
แม่ก็บาย
แกง แกงปลา เดี๋ยวจักหน่อยจั่งขึ้นไปเบิ่งเรือนเลาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย เดี๋ยวไปหาเกลือก่อนเด้อ
เฮ็ด ไปหาเกลือ เอาไปเกลือเบิดบ่ ไคดอกเกลือมันถูกอยู่ เกลือบ่ได้แพงปานใดดอก อา
แบะ มาแล้วแหละเอาที่ไว้ อ๋อ อ๋อ
คักพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ใส่หลายเลยเกลือน้ำเค็มเด้อ
เสียงเดียว
กินได้ดีอะ ครับ ครับ ครับเค็ม เค็มคักเค็ม <laughs> มันบ่หลายต้องเฮ็ดเค็มๆไว้เนาะ พอตู้มักแกงว่าซั่นเนาะมักซดน้ำ อืมแป้งนัวไปใส่หน่อยเดียวเดี๋ยวมันแซ่บ <laughs> มันแพงติ
โดย
<laughs> แกงตะล่างวะ
โดย
อ่า ครับ ครับ น้ำไม้แต่มื้อเว้นนี่บ่นี่นะ
แม่นนะยันมันบ่จืดเฮ็ดได้กะ ตำหมดมือนี่ เนี่ยมันจืดคักแน่กิน
ครับ อืม แกงแกงแกง
ละเลยบูดอะไรเลยก็นอนเจเทเลย
ได้ก็ได้
มุนไอ้กระมุน
โอ้ดุคักแท้เศษไม้เศษตอกนะจูไฟ นะเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปเบิ่งทั้งเงินก่อนเด้อ อ่า ฮึบ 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 อ่าเธอ โอ้ แนวเบิดแล้วพี่น้องกันเนาะ ทางนี้ รัก เรียบร้อยเบิดแล้ว นี่ อืม
นั่นแหละ เดี๋ยวมันเขามาก็ได้ตรงนี้มันเขา
ยากจัง
สบายดีบ่ยาวแต่เช้า
สบายดีอ้าย
สบายดีบ่ย้าว
โอ สบายดีสบายดีเนาะ
อ่ะสบายดี
ย้ายมานอนพี่เป็นยังบัดนี้คักแท้
คักแท้ละเนาะ
เขาบอกให้นอน
เอาเขาบ่ให้นอนได้
ฮะ
เขาบ่ให้นอน
เฮือนใหม่เขาบ่ให้นอนเลยบ่ยาว
อ่าบางบ่อนก็สร้างนอนก่อนนะ
อัน
แต่เขาบ่ถือบางบ่อน
แม่น
นี่พี่เป็นถือบ่
ก็ยังบ่ฮู้ยันบ่ยันถือนะ
บ่นะ
บ่ถือบ่
นอนได้
ไอ้นะ
บ้านน่ะบ้านเฮานี่สร้างนอนก่อน
แม่น
พอสร้างเป็นคนเฮ็ดก่อน
เขาอยู่หั่นเนาะ
แม่น
ห้องน้ำก็ต้องสร้างแล้วก็ <laughs> จังลงบ่ลงเนาะต้องให้สร้างห้องก่อนได้
บ้านเฮานี่มีแต่สร้างและนอนก่อน
แม่นเลย
แล้วได้สังเกตเพิ่นได้ยังบ่ฮู้
เนี่ยขนาดอันน่ะ
ยังบ่ได้ถาม จะได้เพิ่นก็จังนอนก่อนอยู่แล้ว
แม่น เตรียม เฮ็ดตัวนี้ได้เลยเนาะ
เตรียมมันใช้ไม้มอบทางนั้นครับ
แล้วแล้วมื้อนี้เนาะ
บ่แล้วบ่อื่น
<laughs>
เมื่อยก็บ่เลย
ที่เช่าได้บ่ยาว
ฮะ
สิเศร้าเลย
เฝ้าเลย
สิเช้าแล้วบ่
อืม
โอ้ จักหน่อยเอาสิ ไปใช้เวทไปปลาให้กินไปบ่
เจาะนี่
ว้าว
ฮะ
ไปเซเว่นบ่
ไปใส่ปลาอยู่ดิไปบ่
ใจ
อยู่ห้วยเห็นคนไปแซวแซวอยู่
โอ้ยหลายคนจะได้อยู่บ่
ยันบ่ จักหน่อยก่อนสิย่างไปเบิ่ง
เมื่อยข้ามไป
เมื่อยเนาะ ติแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเวียกเมื่อย
เพราะว่าเวลาขึ้นสูงแล้วห้องครึ่งโตเลยห้องมันมีการครึ่งตลอดเก่งตลอดนะวัน
อืม
ใส่ให้มันทึกใส่ให้มันทึก
บ่ได้แน่มันให้มันยาก
ครับ สิได้เฮ็ดห้างขึ้นอยู่บ่ตัวนี้
อืม
เบิ่งนี่บ่
เออ
บ่ได้เฮ็ดดอก
นี่ไก่นี่ก็ได้ไอ้
ไก่แป้นธรรมดา
ตัดออกลงโยนเขาบ่ลง ตัดทางไหนก็ได้
กายประตูเนาะ
ก็ต้องหน่อยหนึง
เอาจะตัดสวยอยู่แต่มันบ่ได้ตัดคักปานใดเนาะทางทางการห้องนี่มันก็สิบ่ยุ่งยากปานใด
โดย เออมันก็ยืนยืนง่ายเลยมัน
อ่า
เมื่อจะได้บ่ครับ
น้องพัน ก็น้องพันน่ะ พันเอ้ย ตักน้ำ ว่าสิถามว่าสิถามว่าเราสินอนห้องไหนนะ
มันเป็นขาดเนาะ
เอาบ่ตัดบ่ขาดเลยสิเฮ็ดบ่ได้ฉะนั้นสิใช้ได้
หืม
โอ้ยอันนี้ก็มาท่วงตลอดเลยอันนี้ก็ได้
อืม
ห้าคนตีเอ้าได้พูด
นอนห้องไหน
ตอนในมุมนี้อันนี้เราเนี่ยดูนั่นนี่
นอนห้องไหน
เดี๋ยวงัดตอนคืนเลย
ห้องนอนห้องระบ้าวนี่บ่ เออห้องระบ้าวยืนอยู่นี่เนาะ
ถ่าย ถ่าย ถ่ายภาพก่อนื
อ ม
งัดตัวหรอ
วู้คัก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 
ตอกตะหมวนเนาะ
เออตอก ตอกให้แม่นแม่นไหนตอกพิษชีวิตเปลี่ยนเลย <laughs> ตั้มใจนะ
เรื่องแล้วว่าอะไรได้นะ คือยากนะ งานกันแล้ว
จะเขียนวิธีไหนเลยเนาะ
โอ้ยคือคือเดี๋ยวเพิ่งมึงมา
คือแต่เทิงลงมาเล่นนี่
ตอนใหม่มันยากนะมันคือแป้นได้งัดออกได้
แม่น
อันนี้ทะลุอย่างเดียวเสียของหมดเลย เสียของ มาไล่มันมาเมื่อเนาะเมื่อบ้าน
ละเมอได้ไหน
ตอกคือเอียงมันที่ตอกเข้าไปในมันตอกเนี้ยเส้นเอียงออกมานอก ช่างมานอกนี่ตะปู มันมันจะคา
ว่าแล้วกูตอกกูให้กูตอก กูตอกตะปูก็คักนะ
อืม
โอ้ยหน่อยๆหนึ่งมันก็บ่เป็นหยังดอก
สร้างเจ้าสร้างเจ้าขี้มือโหดนะตะปั้วปั้วปั้ว
ประเด็น
<laughs>
ตัดออกหน่อยหนึงนะ หน่อยเดียว
หน่อยหนึ่ง
น้อยเดียวเดี๋ยวประมาณหลายเติบเลย
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
น้อยหนึง นิดหนึ่งอะนะ
คือเตรียมใบเหรอวะ
สั่งเตรียมที่พักผ่อน เนาะโอ้ยพี่ย่องมาหลายเด้ทีมงานนี่ ไว้บ่ทัน ไว้ละเอียด
ไป
<laughs> เออ
ไปเก็บไว้
มีแต่คนเป็นงานพี่น้องเลย เออ
เสื้อใส่หมวกนี่เก่งหัวอะไรหัวโจกก็ได้นะ
เออ แม่นบ่ มีแต่คนเป็นงานเนาะไผก็ไล่เบิดนะ ไผก็จักเบิดเด้อ
ปูนี่พ่อป่ะนี่
ฮะ
เอาอีกแค่สี่บ่พอแล้วเนาะ
พอแล้วเนี่ยมาเมื่อยพักผ่อน
เพราะตะปูนะ
เออ
ปูสี่นะพ่อ
เราจะใจจะได้เดี๋ยวตอบก่อนว่าพ่ออย่างจะตื่นก่อนเนาะ
พ่ออีดอกเนาะ เอาก่อน
เนาะ
อืม
พอดีเนาะนะบ่าวซำนี่ ช่องมันนี่
เออพอดีแล้ว เอาไปเกี่ยมรอดหน่อยๆหนึ่ง
บ่ได้เอาเลย
ฮู้ ฮึบ เอาดีๆเลย
มาแอนเจล่ามามาเนี่ย
สร้าง งามงอนเลยเอาเลยบ่
เออเอาเลยนะบัดนี้ได้
ตั้งก่อนในแถวโอเค
มันต้องขึงตีนก่อน
เครื่องยัง
ขึงให้มันได้ระดับคือมือเศร้านี่นะ
เออแค่นึงเพียงอะนะแค่นึงเพียงนั่นลุย จะไปรับของแง่บอกนี่ก่อนดิ
โอ้จับแล้วบ่จับคิดผ่านมามันยากเลย
อ่า
อืมรับรับ
พี่น้องเลย
เอาจัดระดับซะ
ทุกอย่างต้องจับระดับเบิด
เออพี่น้องเพิ่นโอ้ย่องมาหลายเลยเฮ็ดผิดเลย เออ
รถลงมาจอดนะ
โอ้ตาบอดบัดเผาข้างว่าบัดสิตายอยู่แห้งแล้วแต่พี่น้องเอ้ย
ก็
ยังก็เนี่ย
เอ๊ะ เฮ้ยแทงกันระดับนี้ระดับ
บ่
ตาบอดบาดที่เท่า
นี่นี่นี่
ตาบอดบัดเผาข้างว่าบัดสิตาย
นี่
อ่า พอแล้วเนาะเราก็เนาะ
เป็นระดับเขามีหมดเลย มีแต่ชิ้นวัดเท้าเส้นวัดวัด
ตาบอดบาดสิเท่าข้าง
วัดเอาเศร้าเส้นนะ
เส้นนะ
ว่ำบาดสิตาย
นะวัดเอาเศร้าเส้น
โอ้ คำคมเพิ่นได้นี่พี่น้องเอ้ย
เท้าเส้นหรือเท้าเข่ง
เศร้าเส้นไปก่อน
เท้าเส้นไปก่อน เอาจะเอาเอาเอาซองก่อน
เศร้าเส้นไปก่อน คอยขยับขึ้นก็ถามเขาว่างเขาว่างเขาทัดแล้วเขาว่างนั่นแล้วเขาแทกเบิ่งแล้วมันบ่ได้ต้องขยับขึ้น
โดย
เดี๋ยวรับมันจะ
เอาได้เอาได้บัดบัดไปเฮ็ดชนะเขาก็เอาเอาสูตรเราได้บัดนี้เลย
ห้าสิบสี่ห้าสิบสี่
สิมีไผมาอยู่บ่มื้อนี้เนาะบ่ดีสิมาอยู่บ่เนาะ
ผมจะรู้สึกมาก
บ่ซื้อแล้วเนาะ หนทางมันเปื้อนเนาะ
มัน
ขี้คร้าน ยู่รถแล้วนะ
รถรถหนัก
คร้านสุกรถแล้ว
มันรถรถเตียงมาเข้ามาแล้วสบายรถรุ่นนั้น
ตัวนี้มันเอียงเบิ่งวาง
แม่นแต่ก็
ตกของได้
มัน
แต่ก็มีความเสี่ยงอยู่กับบ่เตียงก็เสี่ยงหม้องขัวหั้นแหละ
แม่น
ย้านอย่างเดียวย้านขัวย้านขัวหัก เฮาน่ะ เออ
อยากกับพระราชเนาะ
แม่นย้านเพราะเพราะว่าเราเห็นในคลิปน่ะมีมีรถอันแบบที่แล้วตก ตกขัวนะ
แม่น
มันผลิกมันมื่นเด้
แม่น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 
ถ้าเป็นไปได้นี่บ่แม่นว่าซั่นว่าที่ดอกพี่น้องเอ้ย ยังบ่อยากให้มาถ้าฝนตกอีกน่ะ
แม่น
ถ้าอยากมาขี่รถจักรเข้ามานำกันดีกว่า
แม่นแหละ
พูดครับพูดครับ
อ้าวเฮ็ดไปสร้างนะดึงส่งขึ้นบ่นะ
อืม
พูดเขาเนี่ย
จ่อยเติบไว้เนาะเพิ่นก็พาเพิ่นมาเฮ็ดเวียกนี่
อืม เอา
ใส่หมองกลางหมองเดียวก็หูได้
ได้อยู่ไหน
เฮาจับใส่รถบ่ได้บ่อะ
ก็ได้อยู่
มันเคินจะมันยังหันกันหน้าบ่นี้
โอ้
แผ่นแป้นเฮามันบ่ได้ระดับกันนะ
จ้าจ้า โยกับเฮาเนี่ยเฮาขี่มาจับใส่เลย
จับใช้โดนมันก็ได้เอาอย่างให้ละเอียดหน่อยนึง
ไปไปเอาลงไปเอาแผ่นขึ้นมาไปหาไป
มันมีอยู่ดีเด้แผ่นหนึ่งอยู่เทิงนี่เด้
โดย
เอาก็เอาให้มันได้สองแถวเฮ้ย
เอาเอาเอาแผ่นหนึ่งก่อนก็ได้เอา
โอ้มันยังเวทอยู่เลยผม
อืม
มันยังเวทอยู่
เอ้ยอย่ามาเมื่อย
ได้อยู่แล้วสามแผ่น
อย่ามา
สี่แผ่นขึ้นไป
อย่ามาเมื่อยเนาะ
ยังบวกเข้าไปเองเอาจนแล้วได้ค่ะ บวกไปเรื่อยๆเลย
<laughs> เอาแบบมีมียิงลมคืออยู่อยู่ฝั่งไทยน่ะได้เลย
แม่น
อะไร
ยิงตับตับเอาเลยนะแบบ
แม็กเนาะ
มันแม็กแบบแม็กอะ ใส่ปั๊มลมเลยนะ อันนี้บ่ได้อันนี้ยันมัน รบกวนชาวบ้านคนอื่นนะ
แม่น
ต่ำต่ำเติมต่ำอยู่
อันมื้อนี้ บ่าวยาวสิซื้อเลขหยัง
ยอมแล้วเว้ย
บ่ค่าละบ่มีเอ้อ
เพิ่งดู
จักเขาฝันหยังเขาลืมเลย ไอ้อาจกับบ่ได้ฝันหยังบ่มานอนอยู่พี่น่ะ
บ่ได้ฟันยังเลยบ่ยาวเอ้ย
ตา
สามเมตรแปดสิบเก้ายกขึ้นเทิงดูนี่ประมาณเช่น อะไรจะตกใจหมด เคียงกันสามเมตรแปดสิบเก้า
เจ้า เจ้าของตกใจเจ้าของบ่
ออกมา เก็บอีเกียมา
เราเอาสากมา
เอาซอย
รอบนี้คุณจะเป็นที่ใด ก็ได้
อ๋ออย่ากินบัดนี้
เอาเนี่ย
มา มามา ทำไมเป็นสิบสาวสามมาไหน
สาบไปอยู่สิได้
แทกท้องหัวบ่
เป็นยูรุมก็ขึ้นมาแล้วบอก
ขึ้นมาแล้ว
ก็รถก็หัวก็ได้ก็หัวก่อน
ห้าโมง
สามแปดสิบเก้า
อันนี้กำลังเตรียมใส่ แป้นผา
ก็ก็ลง
ข้างใน พี่น้องเลยเนาะ
ไป เยี่ยมมาก คุณดีกว่ามันเป็นไงคุณ
ชัดแล้วนะ เมื่ออาบน้ำกันนะครับ อืม คมขนาดเนาะ
แต่ใบหน้าภูเขาได้มันจะเข่ามันต้องใบบางๆมัน
โอ
แบบมีดเท่านั้นแหละ
้
สภาพจะปูปูมันก็ปาดหมด บางว่าที่ลง พอดี อ้าว
หึ
ก็พอดีเฉยเข้า
เอ้าผ่านมาเทค
เข้า เข้าอยู่ว่าทางนา
แทกใช่บ่
จำแท้
<laughs> เออ
เข้าแล้วว่านี่ยัง
บ่เข้า
บ่เข้ามันแจบมันแจบบันได
เกี่ยวปู
มันสากฮะ
ติดตะปู
กินตะปู เปิดก็ได้นิดเดียวไปเด็กๆหน่อย มันเสื่อมมันจะใหญ่กว่านิดเดียว เอาก่อนถอน
เลยเลย เนาะ
ถอนเนาะ ข้าเจ้าบ่ได้แผ่นนี้แผ่นสองอันนี้มันหักแล้วนะงานกระเทิงไงงานงานแผ่น
เอาลงก่อนเด้อ ไปสาพี่น้องกันเนาะมีแต่บ่อื่นพุ่นแหละ ยังมายาวสี เข้ามาใหม่เนาะ อ่าอยู่ดีมีแฮงเบิดกุศลสุคนนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปราศจากโรคภัยทั้งปวงเนาะพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้บ่ยาวไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อ่าเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเนาะพี่น้องเลย